Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาพูดถึงสเปคของมือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปของค่ายหัวเว่ยนะฮะนั่นก็คือ HUAWEI Mate หกสิบ Pro นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ HUAWEI Mate หกสิบ Pro หนึ่งในซีรีส์ของ HUAWEI Mate หกสิบ นะฮะ โดยมาพร้อมกับสเปคจอ Full เอช ดี ซึ่งให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับกล้องหลัก X-Mate ซึ่งเลนส์หลักสามารถปรับรูรับแสงได้ พร้อมกล้อง Super Macro Telephoto ขนาด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล มาพร้อมกับ โอ เอส กันสั่น ตัวเครื่องยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด แบตเตอรี่ชาร์จไว แปดสิบแปด วัตต์ ซึ่งราคาเมื่อเปิดตัวเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะฮะสำหรับขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ขอบของตัวเครื่องนะผมเป็น Metal Frame ส่วนฝาหลังนะครับผมเป็นกระจก กระจกหน้าจอนะครับจะเป็นของ Kunlun Glass นะครับ ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่สองนะฮะ นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะฮะ ซึ่งสามารถดำน้ำได้ลึกถึง หก เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาที มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอนะผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ แอล ที พี โอ OLED นะฮะ สีสันของหน้าจอนะฮะผมให้มามากถึง หนึ่งพัน ล้านสี ซึ่งหน้าจอนะผมจะรองรับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้นะผมยังรองรับ Adaptive Refresh Rate นะครับตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะฮะ Touch Sampling Rate นะครับผมจะอยู่ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ นอกจากนี้นะผมยังถนอมสายตาด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ High Frequency พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ด้วยนะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ พี พี ไอ สำหรับตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับสำหรับชิปเซ็ตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Kirin เก้าพัน เอส นะฮะบนสถาปัตยกรรมระดับ ห้า นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู นะผมจะเป็นของ Maleoon เก้าหนึ่งศูนย์ นะฮะ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำกันบ้างนะฮะสำหรับแรมนะผมให้มาขนาดเดียวนะผมนั่นคือ สิบสอง กิกะไบต์ ส่วนรอมนะผมจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่ง เทราไบต์ ตัวเครื่องนะผมสามารถใส่ Micro เอส ดี card นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังนะครับผมมาพร้อมกล้องหลัง X-Mate สุดเทพนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลักนะครับผมเป็นเลนส์ Super Optical Zoom นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล สามารถปรับค่ารูรับแสงได้นะครับ ซึ่งสามารถปรับค่า F ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สี่จุดศูนย์ นะครับ มี โอ เอส กันสั่นมาให้นะฮะ กล้องที่สองนะครับผมเป็นกล้อง Ultra Wide นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง เมกะพิกเซล ค่า F จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ กล้องสุดท้ายนะครับผมเป็นกล้อง Super Macro Telephoto ความละเอียดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้นะฮะ กล้องหลังนะผมสามารถซูมแบบ optical นะครับ สามารถซูมได้อยู่ที่ สามจุดห้า เท่า กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ นอกจากนี้นะครับผมการถ่ายวิดีโอเนี่ยยังรองรับ อี เอส กันสั่นมาให้ด้วยนะฮะ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ กล้องหน้าเนี่ยเป็นเลนส์ ultra wide นะฮะ นอกจากนี้นะผมยังให้กล้องความลึกนะครับเป็น ที โอ เอฟ ทรี ดี นะฮะ กล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะฮะ ลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องยังรองรับ Satellite Calling ด้วยนะฮะ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Wi-Fi หก นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น Generation ที่ หนึ่ง สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอ แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด วัตต์ โดยในสเปคเคลมว่าชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะฮะสำหรับสีที่เปิดตัวมานะครับมีสี่สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black White Green แล้วก็ Purple นะฮะอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ราคาของรุ่น รามสิบสอง รอมห้าร้อยสิบสอง นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่นความจุอื่นๆนะครับผมยังไม่เปิดราคาออกมานะฮะสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย